อันนี้นะคะ ยาดม เกือบสิบเหรียญ เกือบร้อยนึงอ่ะ อันนี้อร่อยมาก ถ้าใครยังไม่เคยลองนะ อันนี้ห่อละเท่าไหร่ สามจุดสี่ แปดสี่สามสอง ประมาณ สามสิบห้าบาท เฮ้ย ไอติมเกาหลีทั้งนั้นเลย ที่ตู้อ่ะ อันนี้สิบริงกิต ประมาณ เจ็ดสิบแปด แปดสิบบาทอ่ะ เก้าแปดเจ็ดสิบสอง แต่ว่าร้านเนี้ยคือของเกาหลีเยอะมาก สิบสอง สิบสองริงกิต ประมาณ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งเลยนะ ในโอเด้งอ่ะ สองจุดสี่ ริงกิต ประมาณ ยี่สิบบาท แปดห้าสี่สิบ ประมาณ สองร้อยสี่สิบบาท น่ากินน่ะ น่ากินน่ะ เหมือนจะต้องจัดเลยอ่ะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในซูเปอร์นะ ซูเปอร์หรือร้านสะดวกซื้อของมาเลเซียอะไรเงี้ย ชื่อร้านว่า เค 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 มันจะเป็น เค เค อ่ะ เป็นสีส้มๆเนาะ ก็อันเนี้ยมันคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับเซเว่นบ้านเรา แต่ว่ามันจะเป็นแบบร้านเปิดนะ ไม่มีประตู ไม่มีตื้อดื้อตื้อดื้ออะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูซอยแรกว่ามีอะไรต่างจากบ้านเราบ้าง เหมือนของมันเยอะมากเลยนะ ของมันเยอะแบบ อารมณ์เหมือนโลตัสเอ็กซ์เพรสเลยอะ อันเนี้ย จาก จากที่กวาดดูตามสายตานะ เพราะว่าเซเว่นอะ ของเรายังไม่เยอะขนาดเนี้ย นี่มีแบบว่าที่โกนหนวด ครีมนวดผม ยาสีฟัน อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นกระหมวดกาแฟ กาแฟคือยิ่งใหญ่มาก คือถ้าเป็นเซเว่นบ้านเรากาแฟมันจะแบบเป็นห่อเล็กๆใช่ไหม แบบมีไม่กี่แบรนด์ แต่อันนี้คือแบบนี่กาแฟหมดเลยนะเนี่ย แล้วก็มาชา คือเหมือนบ้านเราจะมีแบบเนสกาแฟมอคโคน่าอะไรแบบไม่กี่แบรนด์ใช่ป่ะ แต่ที่เนี่ยแบบมีแบบแบรนด์เยอะมาก บี โอ เอช อะไรอะ ลิปตัน แบรนด์กูปีอะไรอย่างงี้ ข้างขวาเป็นอะไร เครื่องเขียน เครื่องเขียนก็ดูเยอะกว่าบ้านเรานะ ตรงเนี้ย แบบมีสี มีคัตเตอร์ คือเหมือนศึกษาภัณฑ์เลยตรงเนี้ย คือแบบเยอะมาก นี่เนสกาแฟ อุ้ยมันคนละซองกับแบบคนละห่อกับบ้านเราอะ ห่อนี้ประมาณ ห้าจุดห้า มาม่า ส่วนนี้คือบ้านเรา ถ้าบ้านเราก็จะเป็นมาม่าใช่ป่ะ แต่ของมาเลย์เขาจะเป็นแม็กกี้ ส่วนใหญ่อะ อันนี้ห่อหนึ่งมี หกซองย่อย แปดห้าสี่สิบ สี่สิบ ตกห่อละห้า เจ็ดบาทเองอะ ห่อละเจ็ดบาท ถูกมาก ก็มีหลายหลายรสชาตินะ แต่ว่าจากที่กวาดสายตาดูอะจะแบบ จะไม่ค่อยเผ็ด ส่วนใหญ่จะเป็นรสซอฟต์ๆอะไรเงี้ย นี่อะไร อายำ เวจเทเรียน นี่เป็นมะหมี่ น่าจะอารมณ์แบบว่ามาม่ายำยำบ้านเราอะ ขวามือก็จะเป็นพวกอุปกรณ์จิปาถะ ใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์อะ มีโซนของเล่นด้วยทุกคน ข้างซ้าย มีข้าวสารขายด้วยอะ เราว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็น Lotus Express ป่ะเนี้ยมีธูปเทียน ยากันยุงนะครบเลยอะ ที่ฉีด อันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำเนาะ เฮ้ยน้ำยาล้างจานเขาแบบ ห้าเหรียญ แปดห้าสี่สิบขวดละสี่สิบบาท ใหญ่มาก ไข่ไก่ สิบฟอง เจ็ดเหรียญ แปดเจ็ดห้าสิบหก ตกฟองละห้าบาทหก ก็พอๆกับบ้านเราเลย อันเนี้ยไข่ไก่อะ แฟบนะ อันนี้ในหมวดแฟบ เฮ้ย แฟบถูกมาก แปดห้าสี่สิบ ห่ออย่างเงี้ยสี่สิบบาท บ้านเราไม่ได้แล้วนะ บ้านเราคือห่อประมาณเนี้ยสี่สิบ อันนี้คือถูก แฟบที่นี่ถูกจริง นี่ก็เป็นผ้าอนามัย ขนมปัง เฮ้ย มาดูน้ำกันดีกว่า น้ำในนี้เยอะมาก เป็นแบรนด์ที่แบบไม่คุ้นตาส่วนใหญ่อะ น่าคิดว่าน่าจะเป็นของแบบที่มาเลเซียโดยตรงอะไรเงี้ย มีกาแฟเรดบูลเนี้ยน่าจะเป็นของบ้านเราปะ โอ้ยเป็นน้ำแบบแปลกมากเลยอะมีแค่เรดบูลคาราบาวที่เรารู้สึกคุ้นตากับไมโลเนาะ นอกนั้นก็จะไม่ค่อยเหมือน อันนี้เคยกิน อันนี้จริงๆแล้วมันมันเป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะ ไม่ใช่น้ำดาวเรือง อันนี้อร่อย ถ้าใครมานะอย่าลืมซื้อ ถัดมา ในส่วนของแบรนด์นี้นะ Y E O S อันเนี้ย อันนี้ค่อนข้างหวานนะ ถ้าใครแบบติด ไม่ชอบกินหวานอ่ะ อันนี้จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เฮ้ยโยเกิร์ต อันเนี้ยเพิ่งเคยเห็นร้านเนี้ยมีขายโยเกิร์ต ส่วนใหญ่ซูเปอร์จะไม่ค่อยเห็นโยเกิร์ตหรือยาคูลอย่างเงี้ย ที่บ้านเราหายากมากเลยนะ โซนขนม มีของเล่นอีกแล้ว ขนมหลากหลายมากเลยอะ เฮ้ย ริโคล่า ทุกคน ริโคล่าที่นี่ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญ เก้าแปดเจ็ดสิบสอง ที่บ้านเราประมาณ สี่สิบบาท อันนี้เจ็ดสิบสองบาท นี่น่าจะเป็นขนมที่เนี่ย อันละสิบบาทเองอะ ขนมไม่แพงเลยอะ โอ้ทุกคนตรงเนี้ยถั่วเยอะมากเลยนะร้านเนี้ย ถ้าใครชอบกินถั่ว อันนี้ถูกมากนะสำหรับคอถั่วทั้งหลายนะ หรือคอแบบ นี่มะม่วง มะม่วงดองป่ะนะ นี่ตอนนี้ที่ที่ในมือเลยนะ ตอนนี้เราซื้อผงกะหรี่ที่นี่กลับไป มันมีหลายแบรนด์มากเลย แล้วมันก็มีหลายแบบ หลาย มา มาจากสัตว์หลายอันนะ ก็แบบอันนี้ fish curry อันนี้เป็น chicken curry เขาเรียกว่าอะไร บางอันก็เขียนว่า curry บางอันก็เขียนว่า curry ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปลองทำอาหารที่บ้านดูว่าแบบ มันเป็นยังไง มันต่างยังไงกับของญี่ปุ่นหรือของบ้านเราอะไรเงี้ย ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมที่แบบ แต่มันจะไม่มีเลไม่มีอะไรนะเขาจะของเขาก็แบรนด์แบรนด์เขาจะเป็นส่วนใหญ่เป็นลุงคนนี้แบรนด์เขาอะ เป็นลุงคนนี้แล้วก็เป็นโลท่าอะไรเงี้ยที่เห็นนะ แล้วก็ทวิตทวิตตี้ ทวิตตี้นี่คือแบบว่า เยอะมากที่เนี่ย ประมาณนี้ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ซุปเปอร์ร้านอื่นมีอะไรบ้าง ไปค่ะ ค่ะซุปเปอร์ถัดมานะคะก็จะเป็น mynew dot com อันนี้จะค่อนข้างมีความคล้ายกับเซเว่นมากเลยนะเพราะว่ามีแบบว่ามีความเป็นแบบแอร์ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้างที่แบบ น่าสนใจ อันนี้เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ซ้ายมือก็จะเป็นอันนี้เหมือนเซเว่นเลยอะ เฮ้ยอันนี้แบบแพ็กเกจเหมือนโฟร์โมสบ้านเราเลยอะ โฟร์โมสบ้านเฮาสีเดียวกันเลยโทนนี้ใช่เลย เฮ้ยอันนี้ คือร้านนี้จะมีนมเยอะนะ แล้วก็มีนี่ด้วย ร้านนี้จะ ค่อนข้างคล้ายกับเซเว่นมากเลยนะเพราะว่ามีแซนด์วิชมีเนี่ยโอนิกิริอะไรเงี้ยข้าวห่อสาหร่ายต่างๆ เฮ้ยอันนี้คล้ายเซเว่นมากกาแฟแบบ นมใดๆโยเกิร์ตใดๆเฮ้ยคือคือเราอะไปหลายที่มากแล้วก็แบบ ไม่มีโยเกิร์ตไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนมเปรี้ยวอะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยเยอะนะแล้วก็มีนี่เนี่ย คาโกเมะอันนี้อร่อยมากโหนี่ คือใหญ่มากอะทุกคนขนมปังมะพร้าว อ่านว่าอะไรบัน คีลาพา อันนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้อะ อันนี้ไม่แน่ใจราคานะ มีไส้ถั่วแดงด้วย ขนมปังเขาน่ากินมากเฮ้ยแบรนด์เนี้ยอุ้ยน่ากินอ่ะอันเนี้ย ดีพูตีโครัต สำเนียงถูกหรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ยอันนี้น่ากินมากช็อกโกแลต ช็อกโกมาโต้ แต่ไม่ที่นี่มันไม่มีป้ายราคาบอกนะทุกคนว่าอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย เนี่ยขนมปังน่ากินมากเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้มันเหมือนไอเนี่ย ฟาร์มเฮาส์บ้านเราเลยอ่ะ ที่มันเป็นแบบมี butter เนี่ยมันมีไอ้นี่ด้วยเว้ย ไอติมสเนคเกอร์ ไอติมสเนคเกอร์อันละ ห้าจุดสอง อันละสี่สิบบาท น่ากินน่ะ ประเด็นคือเดี๋ยวเราจะไปกินสตรีทฟู้ดนะ เราต้องตั้งสติก่อนตั้งสติเพราะตอนนี้ตัวตึงมากเลยก็จะมีของ ไอติมวอลเนสเล่ก็คือ เจ้าเดิมเนาะยักษ์ใหญ่ของเรา เข้าได้นะคะ ในส่วนของแอลกอฮอล์นะ ก็ ร้านนี้มีให้เลือกเยอะกว่าร้านอื่นนะ แล้วก็คือแบรนด์ค่อนข้างหลากหลาย กว่านะ ป๊อกกี้ เฮ้ยแบบอันแต่อันนี้ราคาสูงกว่านะ แปดห้าสี่สิบ ประมาณกล่องละสี่สิบบาท แต่ถ้าบ้านเราอะ บ้านเราแค่แบบว่า บ้านเราแค่ไม่กี่บาทเองมั้ง สิบห้าป่ะเดี๋ยวนี้ บ้านเราน่าสิบห้า มีพีจอย อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ที่นี่ สี่สิบบาท โอ้โห อันนี้ Kinder หกจุดหก แปดหกสี่แปด อันนี้ค่อนข้างคล้ายๆกับบ้านเรานะ คล้ายๆกับเซเว่นบ้านเรา แต่สิ่งที่ต่างก็คือเขาจะมีแพ็คใหญ่ แบบมีแพ็คใหญ่สำรองเอาไว้อะ โห ทุกคน คือบ้านเราอะสิ่งที่เด็ดอะเราก็จะเจอเทสโต้กับเลใช่ปะ แต่ของเขาอะ ทวิตตี้ เฮ้ย มันน่ากินมากเลยอะ มันเป็น sour cream ด้วยอะ มันมีห่อเล็กไหมนะ เออ แล้วอีกอันนึง อันนี้เว้ย คาบี้ นี่เท่าไหร่ สิบจุดสาม แปดสิบบาท แปดสิบบาท อันเนี้ยเราเห็นน่ะ อันเนี้ยเราซื้อมาแล้ว อันเนี้ย เดี๋ยวจะมาบอกว่าอร่อยหรือเปล่า ขนมที่นี่ค่อนข้างเยอะนะ อ๋อ แต่ว่าส่วนใหญ่แบรนด์หลักๆน่าจะเป็นทวิตตี้ มีของเล่น โอ้โห มี roller coaster ด้วย แล้วก็เป็นชีส อันนี้อร่อยมาก ถ้าใครยังไม่เคยลองนะ อันนี้ห่อละเท่าไหร่ สามจุดสี่ แปดสี่สามสอง ประมาณ สามสิบห้าบาท แล้วก็คุณลุงคนนี้เจ้าเดิมที่มีทุก มินิมาร์ท ซันซิลขวดเล็กทุกคน แปดเจ็ดห้าหก ประมาณ ห้าสิบบาท ขวดนี้ ห้าสิบบาท ก็ถ้าใครเดินทางนะคะ อย่าลืมพกติดตัวมาเนาะ คอเกต คอเกตอันนี้ เก้าจุดสอง ประมาณ เจ็ดสิบบาท อะไรเงี้ย หกสิบเจ็ดสิบบาท อันนี้แพงกว่าร้านไอ้นี่นะ เค เค Mart แต่ว่า ของเขาจัดเรียงน่าหยิบมากเลย ร้านนี้รู้สึกเวอร์ไวมากเลยนะ รู้สึกว่าแบบ รู้สึกน่ากินอะ รู้สึกน่าหยิบแบบน่าหยิบไปหมดเลย มีในส่วนของกาแฟแล้วก็ขนมขบเคี้ยวด้วยนะ แต่ว่าความต่างก็คือ เฮ้ย มีเถ้าแก่น้อยด้วย ห่อนี้ แปดแปดหกสิบสี่ หกสิบ หกสิบบาท เถ้าแก่น้อยที่มาเลย หกสิบบาท ถ้าบ้านเราก็อันนี้ สามสิบห้าป่ะ ก็ความต่างของร้าน อ่า ร้านเนี้ยกับร้าน เค เค Mart อะ คือตรงที่ว่า เค เค Mart ค่อนข้างแบบ เหมือนเป็นแบบร้านขายของชำบ้านๆอะ เออ มีข้าวสาร มี มีเครื่องปรุงกับข้าวอะไรเงี้ย แต่ร้านนี้จะเป็นเหมือน เซเว่นที่ปั๊มน้ำมันมากกว่าเนาะ ให้ความรู้สึกแบบนั้น ของค่อนข้างจะ mark up แพงกว่าหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็ ลองเลือกดูนะ เพราะแต่ละที่อะขนมก็ไม่เหมือนกันนะ ก็ เดี๋ยวเราไปดู ข้างหน้ากันดีกว่า นี่อะไรอ่ะ อันนี้นะคะ ยาดม เกือบสิบเหรียญ เกือบร้อยนึงอ่ะ แปดสิบป่ะ เจ็ดแปดสิบอ่ะ อันเนี้ย แพงมากเลยอ่ะ เมื่อก่อนซื้อแบบไม่กี่บาทเองอ่ะ นี่อันนี้หกจุดห้า อันนี้จะลองอันนี้ อันนี้แค่ สี่เหรียญนะ สี่เหรียญประมาณแปดสี่สามสอง สามสิบบาท อันเนี้ย วันนั้นซื้อที่สนามบินไต้หวันอ่ะ มันขวดละเก้าสิบบาท แต่ว่าไม่รู้ว่าขวดเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปดูกันอันเนี้ย นี่เขามียานี่ด้วยนะ ถ้าใครแบบว่าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย เขาขายเป็นแผง ดูแลตัวเองนะทุกคน มาเที่ยว ดูแลตัวเอง เฮ้ย มี มีนี่ด้วย ขนมจีนซาลาเปา มารุเปา ลูกละ สองจุดสาม เอ้ย สองจุดเก้า ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บาท นี่เหมือนไอ้นี่เลย ลอสันญี่ปุ่นเลยอ่ะ ญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ ร้าน mynew dot com ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูร้านอื่นว่าเป็นยังไงนะ มันต่างกันยังไง แบบบรรยากาศข้างใน ทุกคนจากที่เห็นนะ ทุกคนก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูที่อื่นกันดีกว่า ร้านถัดมานะคะ เป็นร้าน Nice to see you เป็นร้านสะดวกซื้อที่คล้ายๆกับเซเว่นเนี่ยแหละ เฮ้ย นี่มันคืออะไรอ่ะ เหมือนของเกาหลีด้วย อ๋อ เป็นน้ำ อันนี้เจาะหลอดเหมือนเกาหลีเลยอ่ะ สรุปคือเกาหลีจ้า มันเป็นน้ำแล้วก็เจาะหลอดกินนะ ลองดูข้างหลัง อันนี้ของมาเลเซียเองอ่ะ เฮ้ย อันนี้แบบดูน่ากินอ่ะ เป็นน้ำถุงหลายๆอย่าง นี่ในส่วนของไอติม นี่ไอติมเหมือนเกาหลีเลยอ่ะ เฮ้ย ไอติมเกาหลีทั้งนั้นเลย ที่ตู้อ่ะ เป็นยี่ห้อ Sweet and Delicious Ice Cream ยี่ห้อหรือว่าเป็นแบบคำชวนกินนะ มันมีความเป็นเกาหลีมากๆเลยอ่ะ เพราะว่ามันมีหม้อไฟมาม่าหม้อไฟ ก็คือเอาอันเนี้ยเราไปจ่ายตังค์ แล้วเขาก็คงแบบให้เทใส่แล้วก็ใส่น้ำกินอ่ะ เฮ้ยอยากกินเลยอ่ะ เจ็ดจุดสี่ ริงกิต แปดเจ็ดห้าสิบหก ประมาณห้าสิบหกบาท เฮ้ยราคาพอกับบ้านเราเลยอ่ะ แล้วก็มีถ้วยนั่งกินดีๆอ่ะ แบบไม่ใช่แบบปกติซื้อเป็นซองใช่ป่ะ แล้วมันก็ไม่มีถ้วย มันต้องไปกินที่บ้านใช่ป่ะ อันนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนร้านสะดวกซื้อของเกาหลีแหละ เฮ้ยมันมีแบบหลายอย่างเลยอ่ะ น่ากินน่ะ น่ากินน่ะ เหมือนจะต้องจัดเลยอ่ะ ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือ เป็น อุ๊ย อันนี้เป็นน้ำ ตอนแรกนึกว่ามันเบาๆ แต่อันนี้มันเป็นน้ำแบบเจาะกิน แล้วก็มีซีลแบบเรียบร้อยด้วยนะ แก้วละห้าสิบบาท ฝั่งนี้มอง มองขึ้นไปก็คือเป็นมาม่า โซนมาม่าหมดเลย แต่จะแบบส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์เกาหลีอะ อยู่ที่นี่นะ จากที่อยู่มานะ หาร้านที่แบบแนวเกาหลีญี่ปุ่นอะยากมากเลยนะ แต่ว่าร้านเนี้ยคือของเกาหลีเยอะมาก ขนมคาบี้เยอะมาก ขนมแบบญี่ปุ่นอะ แล้วก็ขนมเกาหลี แปดห้าสี่สิบ ห่อละสี่สิบบาท เฮ้ย มันมีขนมที่แบบขนมเกาหลีเยอะอะ นี่ทุกคนอันนี้ปูไทย แครบชิปปูไทย น่ากินมากเลยอะ ไม่เคยเห็น อันนี้ ขนมเขาอันนี้คล้ายๆไอเนี่ยขนมมะเขือเทศบ้านเราเลย อันนี้ซองละแปดแปดหกสิบสี่เกือบเจ็ดสิบบาทเลยอะช็อกโกแลต ไม่ค่อยคุ้นตาที่คุ้นตาก็จะมีคิส คิส คินเดอร์ คิทแคท เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนาะ แต่ราคาร้านเนี้ยค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะสำหรับขนมอะ อันนี้สิบริงกิตประมาณเจ็ดสิบแปด แปดสิบบาทอะตีกลมๆนะแปดสิบบาท เท่ากับขนมเมื่อกี้นี้เลย <laughs> สิบริงกิต แล้วก็มี บิมบับอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้มันเป็น คือเมื่อก่อนอะคือเขาบอกว่าถ้าใครไปสิงคโปร์หรือมาเลย์อะต้องห้ามพลาดแบรนด์นี้เลย ร้าน Nice to see you คือเยอะนะ แล้วก็แบบ มีให้เลือกเยอะอะ นี่รสอะไรอะไก่ กะหรี่อายำ น่ากินมากอะอันนี้อะไรอะบาลิสลูอันนี้ก็ดูญี่ปุ่น เฮ้ยร้านนี้คือแบบว่าอยู่รอด บอกเลย ถ้าใครแบบติดอาหารเกาหลีญี่ปุ่นอะมีโยเกิร์ตด้วยเอาจริง จากที่เดินมานะ เราจะเจอโยเกิร์ตเฉพาะที่ซูเปอร์แบบใหญ่ๆซาลาเปาลูกละประมาณ สามสี่เหรียญสี่แปดสี่สามสองสามสิบกว่าเหรียญเอ้ยสามสิบกว่าบาท แต่ว่าเอาจริงป่ะ มันมันน่ากินมาก freshly prepare upon order เฮ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ มีดักกังจ็อก เคลิสปี้ก็คือมีไก่ทอดแล้วประมาณเก้าเหรียญเก้าแปดเจ็ดเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบแปดสิบ มีเมนูส่วนใหญ่เป็นเมนูเกาหลี เอาจริงป่ะ เราว่าอันเนี้ยเป็นร้านสะดวกซื้อของเกาหลี เครื่องดื่ม beverage มีพวกพรีเมียมช็อกกาแฟ พรีเมียมกาแฟใดๆ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับร้าน Nice to see you นะคะ ถ้าใคร เอ่อมองหาอาหารที่แบบว่าแนวเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ให้มองหาสัญลักษณ์ Nice to see you เนาะนี่เลย Nice to see you ของข้างในจะเป็นอาหารขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มอาหารใดๆทุกอย่างขนมปงขนมปังอ่ะก็คือเป็นแนวเกาหลีญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูร้านอื่นกันต่อดีกว่า ร้านถัดมานะ จะเป็น Family Mart ที่คุ้นเคย จริงๆแล้วอ่ะ อยากไปเซเว่นด้วยนะว่าอยากรู้ว่าเซเว่นมีอะไรแต่คือเซเว่นหายากมาก rare item มากๆ แล้วก็จริงๆแล้ว Family Mart ก็ rare item มากๆเลย เรามาเจอร้านนี้ที่สนามบินนะคะ มาดูกันดีกว่า ว่า Family Mart จะมีอะไรจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า ตอนนี้เป็นเวลาเติมของของเขาแน่เลยหลายๆสาขา หลายๆร้านสะดวกซื้อกำลังเติมของกันอยู่ โอ้โห มองไปนะ คือ เป็นขนมปังใดๆ คือ Family Mart ความรู้สึกมันเหมือนลอสันอะมากกว่า Family Mart เว้ย เพราะว่าขนมปังมันเยอะมาก มีทั้งของ Family Mart เอง มีทั้งขนมปังของมาเลเซียเอง อันนี้เหมือนกันเลยอะ เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยอะ Nice to see you เมลอนปังประมาณแปดห้าสี่สิบประมาณสี่สิบบาท อันเนี้ย อุ้ยอันนี้น่ากินมาก ร้านเมื่อกี้ไม่มี เป็นไอเนี่ยวาฟเฟิลช็อกโกแลต เขาก็จะมีพวกยายาดงยาดมใช่ปะ ทุก หลายๆอย่าง พวกเอ่อยาสีฟงสีฟัน แต่ร้านเมื่อกี้เนี้ยไม่มียาสีฟันอะไรพวกนี้ยาดงยาดมไม่มี Nice to Nice to see you จะเน้นเรื่องกินอย่างเดียว อันนี้เขาจะมีแบบพวกของพวก ของชงของใช้ แล้วก็อะไรอะในตู้เขาก็จะมีพวก อาหารเวฟ อาหารแช่แข็งต่างๆเนาะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะ อันนี้ก็เป็นเบนโตะบ้านเรา เบนโตะบ้านเรา ประมาณ สิบห้าบาท ที่บ้านเราก็ประมาณตอนนี้ หกบาทแล้วปะ ห้าบาทหกบาทแล้วปะ อ่าในโซนน้ำ ในโซนน้ำเฮ้ย เอาจริงป่ะอยู่ที่เนี่ยโอวัลตินหายากมาก เขาจะมีแต่แบบคล้ายๆโฟร์โมสอะไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่มันกล่องคล้ายโฟร์โมสมากเลยอะ แล้วก็ไมโลแล้วก็โอริโน่ที่แบบเขาชอบกินกันนะโอวัลตินอะไม่ค่อยเห็น นอกนั้นน้ำก็จะคล้ายๆกับที่อื่นมากๆ ไม่ได้แบบมีพิอะไรพิเศษ รู้สึกว่าร้านนี้ขนมค่อนข้างแบบ เหมือนเหมือนมา mix กับของไทยอะเอาจริง เหมือนมา mix กับของไทยมากกว่า มากกว่าแบบญี่ปุ่นนะ Family สำหรับ ร้านสะดวกซื้อที่ชื่อว่า Family Mart ค่อนข้างไทยเลยทีเดียวมีโยโย่ด้วยแหละ เอ้ยแต่ว่านางก็จะมีแบบว่าขนมที่แซมเป็นขนมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ อันนี้คือ made in Japan เลยนะ by Japan โตเกียวเลยอ่ะ คือจะบอกว่าถ้าใครมามาเลเซียนะ หรือว่าใครอยู่ญี่ปุ่นหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเห็นอันนี้คือให้หยิบเลย อร่อยเค็ม ใครชอบเค็มนะ คืออันนี้เค็ม เค็มแบบสะใจ อร่อย เค็มอร่อย ข้างหลังก็จะเป็นพวกลูกอม โอ้โห ร้านนี้คือลูกอม ลูกอมช็อกโกแลตอะไรเยอะมาก Family มา สนใจอันไหน อย่างฮอนอย่างเงี้ยบ้านเราอ่ะ กล่องละยี่สิบห้าบาทใช่ป่ะ อันเนี้ยแปดสามยี่สิบสี่ ประมาณคือๆกันเลยอะ ไม่ไม่ทิ้งกันมาก ไม่ห่างกันมาก แต่ส่วนใหญ่อะจากที่สังเกตนะ คือเขาจะเน้นไอ้ตัวเนี้ย Doublemint Doublemint อันเนี้ยกล่องละยี่สิบบาท แล้วใน Family Mart นะ ค่อนข้างกว้างขวางนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าสถานีเป็นสาขาของสนามบินหรือเปล่า เขาจะมีที่นั่งข้างหลังให้ ก็คือถ้าใครต้องรอเครื่องออกนะ ก็คือไปซื้อข้าวกินมาม่าอะไรอย่างเงี้ย ซื้อนงซื้อน้ำนั่งพักรอใครอะไรเงี้ย มานั่งกินตรงนี้ได้ ราคาค่อนข้างแพงอยู่นะ อาหารตรงเนี้ย noodle series อะ อย่างเช่นอันเนี้ยโอเด้งกับ king crab อะโอเด้งกับ king crab แล้วก็เส้นอันเนี้ยสิบสอง สิบสองริงกิต ประมาณเก้าสิบร้อยหนึ่งเลยนะ อันเนี้ยก็คืออย่างอันเนี้ยสิบสี่เหรียญสิบสี่เหรียญก็ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบร้อยร้อยอ่ะคือตามตรงเนี้ยประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อาหารนะ ในส่วนของโอเด้งอ่ะ ในโอเด้งอ่ะ สองจุดสี่ ริงกิต ประมาณยี่สิบบาท น้ำซุปก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ ก็คือตอนแรกเราก็ต้องเลือกโอเด้งที่เป็นต้มยำสมมติเลือกน้ำก่อน เอาน้ำอะไร สมมติต้มยำกุ้ง สองจุดสี่ ริงกิต ก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรเงี้ย เลือกน้ำซุปเสร็จแล้วก็ไปเลือกอันนี้ ไม้ละยี่สิบ ริงกิต มีชากาแฟ มีไอตรงไอติมใช่ป่ะ ในส่วนของน้ำนะ กาแฟอเมริกาโน่อย่างเงี้ย เลกูล่าอย่างเงี้ย แก้วละประมาณแปดสามประมาณยี่สิบห้าบาท ก็คือไม่แพง ไม่แพงเลย แต่ถ้าอันนี้เลกูล่านะ แต่ถ้าเป็นไอซ์ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือแบบร้อนนะ แบบร้อนอ่ะ ยี่สิบห้าบาท แต่แบบเย็นอ่ะ ก็คือเท่าตัวห้าสิบบาท ก็คือราคาขึ้นมาเท่าตัว แต่ว่าราคาแบบพอๆกับบ้านเราอ่ะ บางทีเผลอๆถูกกว่าด้วย ร้อนยี่สิบห้าบาทอ่ะ และในส่วนของของทอด นางก็แบบว่า คล้ายๆ step เดียวกับลอสันเลย เอาจริง คือมีอะไรอะ mushroom mushroom and cheese sausage มีของทอด ของนึ่ง ของย่าง มีหมดเลยแซลมอนบาร์ อันเนี้ยอะไรยี่สิบห้าบาท Chicken แค่ โอ้มีขนมปังปิ้งด้วยแหละ corn dog โอ้ยแต่อันนี้ราคาค่อนข้างสำหรับฟาสต์ฟู้ดนะ มันค่อนข้างราคาสูงอยู่นะ ประมาณแบบ ร้อยหนึ่งเลยเนาะแต่ละอย่างอะ สำหรับร้าน Family Mart นะ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการที่นั่งนะคะ แล้วก็ต้องการ save cost save เวลานะคะ Family Mart ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่ ช่วยในตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของอาหารต่างๆ ก็คือค่อนข้างหลากหลาย ใครชอบเผ็ด ใครชอบไม่เผ็ด ของปิ้ง ของทอด ของสดอะไรเงี้ย หรือของเวฟอะไรเงี้ย มีหมดเลย มีน้ำ มีกาแฟ มี มาม่า ครบ ก็ Family Mart ก็คืออาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของทุกคนเนาะ จากที่ดูมาแล้วทุกร้าน ทุกคนชอบร้านไหนมากที่สุด หรือว่าอยากไปร้านไหน หรือว่าอยากให้เราไปร้านไหนเพิ่มอะ ลองพิมพ์กันเข้ามานะ เพราะว่าจากที่เราเดินทุกร้านอะ ทุกร้านค่อนข้างมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่มีใครที่ดีกว่ากัน แค่ว่า ร้านไหนจะตอบโจทย์กับใครณเวลาไหนมากกว่ากัน ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ ห้ามลืมกด subscribe เด็ดขาด เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะคะ หิวมากเลยอ่ะ